สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธนชพรทิพย์โอสถนะคะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสองหก สาขาการประมงสี่ปีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องปลาเข็มนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษปลาเข็ม Westing Halibut นะคะ เป็นชื่อสกุลของปลาน้ำจืดและปลาน้ำกร่อยขนาดเล็ก ใช้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Dermogenys ปลาเข็มนะคะ มีลักษณะสำคัญทางอนุกรมวิธานคือ ครีบหางตัดตรงหรือเป็นทรงกลมนะคะ จุดเริ่มต้นของครีบหลังอยู่หลังจากจุดเริ่มต้นของครีบก้นนะคะจำนวนก้านครีบแขนงของครีบหลังน้อยกว่าก้านครีบแขนงของครีบก้น ในปลาตัวผู้ส่วนหน้าจะเปลี่ยนเป็นอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ เป็นปลาที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง หากินแมลงเป็นอาหารหลัก ตัวเมียจึงมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ แต่ตัวผู้จะทำหน้าที่เป็นจ่าฝูง ออกลูกเป็นตัว ในตัวผู้มีพฤติกรรมก้าวร้าวมักใช้ปลายปากที่แหลมคมทิ่มแทงกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งจากพฤติกรรมนี้มีผู้นำมาเพาะเลี้ยง เอาไว้ต่อสู้กันเป็นการพนันและการละเล่นพื้นบ้านนะคะ ที่เรียกกันว่าปลาเข็มหม้อ เช่นเดียวกับปลากัดค่ะ พบกระจายพันธุ์ทั่วไปในแหล่งน้ำต่างๆ ของทวีปเอเชีย ทั้งเอเชียอาคเนย์ไปจนถึงแหลมมาลายู และเกาะสุมาตราค่ะขอบคุณค่ะ